จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องราวของปลัดอำเภอนะฮะอยู่ที่มหาสารคาม ทีนี้เรามาดูข่าวดีบ้างเกี่ยวข้องกับอุบลราชธานีเรานะครับ และก็จังหวัดบึงกาฬด้วย
ครับ อืมฮึ
ปัจจุบันนี้ไทยกับสปป.ลาวนะครับเป็นประเทศที่มี งูใหญ่นะครับ แต่ก่อนนี้เขามีคำทำนายบอกว่าจะมีงูใหญ่
อืม
คาบพาดผ่านนะครับสองประเทศนี้ คำว่างูใหญ่นี่ก็หมายถึงสะพานหมายถึงสะพานปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้ ก็คือ สะพานนั่นเอง
เรามีสะพานทั้งหมด4สะพานด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ในเร็วๆนี้ครับจะมีสะพานที่5กับ6เกิดขึ้นเชื่อมระหว่างไทยกับสปป.ลาว
อือฮึ ครับ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่นี้ถ้าเผื่อพูดทั้ง2สะพานนี่ก็คาดว่าจะถึงประมาณ6ทุ่มแหละครับ กว่าที่เราจะพูดจบนะครับ เอาเป็นว่าสะพานแห่งที่5นี้จะเกิดขึ้นอยู่ที่บึงกาฬ
ครับ
แต่ว่าแห่งที่6นี้จะเกิดขึ้นอยู่ที่อุบลราชธานีเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพาไปชมสะพานที่ว่านี้ก็คือสะพานที่จะก่อสร้างแต่ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะ
นาตาล ครับ
คือโครงการนี้ พูดตามตรงนะฮะ พยายามผลักดันและนี่ประมาณ3ปีแล้วครับแต่ว่ายังไม่คืบหน้าเท่าที่ควร
อืม
โดยทางด้านสภาพัฒน์เองบอกว่าปัญหามันอยู่ที่ ความสามัคคีของคนในจังหวัดนะฮะ
ครับ
มีความขัดแย้งกันเรื่องราวของพื้นที่นะครับว่าจะเอาสะพานลงตรงไหนแบบนี้ครับนะฮะแต่ว่าวันนี้เราได้ข้อสรุปมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู
อือฮึ
สะพานแห่งที่5นี่คือบึงกาฬนะครับนี่ฮะบึงกาฬ
บึงกาฬกับบริคำไสนะครับแห่งที่6นี้อุบลกับสวรรค์สารวัน
ครับ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นก็คือที่ทางด้านสะพานแห่งที่6นะครับเนื่องจากว่าแห่งที่5นี่คือไม่เกี่ยวข้องกับเรานะฮะ
ครับ ครับ อือฮึ
ก็เลยขออนุญาตข้ามไปถ้าเผื่อพูดทั้งสองสะพานก็เกรงว่าใช้เวลายาวนานมากครับผมนะฮะ โดยนำเสนอจากทางด้าน หนังสือพิมพ์ Daily News ครับนำเสนอเรื่องนี้ครับสะพานมิตรภาพไทยลาวเพิ่มสะพานข้ามโขงแห่งที่5และก็แห่งที่6แห่งแรกนี่คืออยู่ที่หนองคายนะ
ครับ
เดิมทีนี้เขาบอกว่า เป็นสะพานมิตรภาพนะครับไทยลาวนะครับผม
สะพานมิตรภาพ ไทยลาว
แต่ว่ามีไกด์เขาพูดนะไกด์แต่ว่าเราคงพูดออกอากาศคงไม่เหมาะสมนะฮะเอาเป็นว่าเราขอข้ามไป
ไม่ได้ไม่ได้นะ
นะครับผม สะพานแห่งที่6อุบลราชธานีและก็เมืองแขวงสาละวันครับโดยทางด้านกรมทางหลวงนะครับได้สำรวจและก็ออกแบบแล้วเสร็จอยู่ระหว่างการพิจารณาหาเรื่องโทษทีหารือ
หารือหารือ
ของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลไทยและก็รัฐบาลสปป.ลาวเพื่อสรุปแนวทางของการดำเนินโครงการร่วมกันให้เร็วที่สุดซึ่งที่ผ่านมาก็ติดขัดปัญหาสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ไม่ใช่เรื่องอย่างที่คุณนพพรพูดหรอกมันติดขัดอยู่เรื่องโควิด -19 ถ้าผมไม่มีโควิดป่านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อา
ไม่มีปัญหาแต่ประการใดครับ เราฟังอย่างนี้เราก็โล่งใจนะฮะเพราะว่าข้อมูลภายในเรามานี่บอกว่าปัญหาติดขัดอยู่ที่คนจริงๆแล้วไม่ใช่นี่ฮะโอ้สะพานสวยมากเลยนะเนี่ย
ครับออกแบบสวยงามทีเดียว
ครับ สวยงามมากทีเดียวมีช้างคู่เลยนะครับ
ครับ
ทำให้การประชุมหารือกันนี่ครับล่าช้าบ้างคาดว่าภายในปี 2563 จะได้ข้อสรุปแนวทางของการดำเนินการที่ชัดเจนเพื่อนำเสนอให้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายพิจารณาหากได้รับความเห็นชอบจะเข้าสู่กระบวนการขออนุมัติโครงการตามระเบียบและก็ตามขั้นตอนต่อไปคาดว่าจะของบก่อสร้างปี 65 ครับ
ครับ
และก็ก่อสร้างได้อย่างเร็วนะครับอย่างเร็วนี่ปลายปี 65 อย่างช้า ชาติหน้าโทษทีฮะอย่างช้านี่ต้นปี 66 ครับผมนะฮะ
ปีถัดไป นะ
อย่างเร็วนี่คือปลายปี65ปีนี้ปี63นะ
ครับ
ก่อสร้างอย่างเร็วนี้ปลายปี65อย่างช้าต้นปี66ไม่ใช่ชาติหน้าครับแล้วก็จะเสร็จในราวปี68ครับ
อืม ครับ
ก่อสร้าง65เสร็จปี68ประมาณ3ปีครับ เบื้องต้นนะครับ ใช้วงเงินดำเนินโครงการนี้ครับ เพียงแค่เล็กน้อยเองครับผม
เท่าไหร่ครับ
4,270 ล้านบาทเอง
อ๋อนึกว่า4,000กว่าบาท
4,270 ล้านบาทความยาวของสะพานรวมแล้วนะครับ 1,607 เมตรครับ
โอ้โฮเกือบ2กิโลเลยนะเนี่ย
ก็ประมาณ เกือบ2กิโลประมาณกิโลครึ่งแหละครับ
ครับกิโลเกินครึ่งเลย <chuckles>
ตัวสะพานนี่ยาว 1,020 เมตรครับ และก็งานทางลาดจากตัวสะพานความยาวฝั่งไทยนี่517 เมตรฝั่งสปป.ลาวครับ70 เมตรครับ
อืม
ข้ามแม่น้ำโขงเป็นสะพานแบบโค้ง เป็นสะพานแบบโค้งครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะสะพานแบบโค้งเป็นยังไงครับ
ครับ อืม
นะฮะ เขามีไหมครับโอ้เนี่ยเป็นสะพานแบบโค้งนะฮะเป็นสะพานโอ้มีโลโก้เป็นแคนด้วยนะฮะ
อาครับ ครับอันนี้น่าจะเป็นฝั่งลาว
เป็น สะพานแบบโค้งนะครับเขามีการพูดเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะคือเขาว่าเป็น Arch Bridge ครับผม
อืม
ขนาด2ช่องจราจรไปกลับขนาดช่องละ 3.5 เมตรครับแล้วก็ไหลทางข้างละ2เมตรรวมแล้วก็เป็น 3.5 บวกอีก4ครับข้างละ2นะฮะบวกอีก4ก็เป็น9เมตรกว่าแล้วครับผม แล้วก็แบ่งทิศทางของการจราจรนี้แบบแถบกลางกว้างนี่ครับเมตร20พร้อมทางเท้าอีกเมตร25ครับมีการเชื่อมโยงทางหลวงหมายเลข2112อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเข้ากับทางหลวงหมายเลข13ของเมืองละครเพลงของสปป.ลาว มีถนนฝั่งไทยนี้คือ 4.325 กิโลเมตรครับฝั่งลาวนี่ 17.509 กิโลเมตรโอ้แสดงว่าถนนฝั่งไทยนี้สั้นอาตีซะว่าประมาณ5กิโลส่วนฝั่งลาวนี่ประมาณ17กิโลครับ
อืม ครับ
ขนาด4ช่องไปกลับด้านละ2ช่อง อาคารด่านควบคุมชายแดนเขาเรียกว่าเป็น Border Control Facility นะครับในไทยและก็สปป.ลาวนะครับรวมทั้งจุดเปลี่ยนทิศทางของการจราจรนี้อยู่ที่ฝั่งไทยครับเดี๋ยวให้ไปดูรูปก่อนนะฮะนี่ฮะ
Border
นี่เป็นสะพานโค้งนะครับ
ครับ
มี2ช่องจราจรแต่ว่ามีไหลทาง2ข้างด้วยนะครับแล้วก็มีถนนลาดจากสะพานนะครับลงมาทั้ง2ฝั่งนะครับ โดยสะพานแห่งที่6จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจะมีการเชื่อมกับแขวงสาละวันและก็จะเป็นการช่วยสนับสนุนการส่งออกสินค้าจากประเทศไทยไปเมืองละครเพลงสปป.ลาวได้อย่างรวดเร็วและก็สะดวกยิ่งขึ้นจากปัจจุบันนี้เป็นการขนส่งทางเรือผ่านพรมแดนบ้านปากแซงตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับเพียงแค่นั้นเองครับ
ครับ
รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการขนส่งสินค้าพัฒนาเศรษฐกิจการค้าระหว่างสองประเทศให้มีประสิทธิภาพและก็เป็นการลดต้นทุนการขนส่งตลอดจนการเพิ่มโครงข่ายของการขนส่งไปท่าเรือดานังนะครับประเทศเวียดนามและก็ประเทศจีนด้วยคือถ้าเปิดลัดตรงนี้นะ มัน
ล่นระยะทางได้เยอะทีเดียวครับ
จะใกล้มาก คือแทนที่เราจะส่งไปที่ตะวันออกนะครับไปที่ท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็อ้อมลงไปนู่นฮะเป็นทะเลอ่าวไทยแล้วก็โค้งเมืองที่มาที่ดานังครับ
อืม ครับ
โค้งไม่รู้กี่คุ้งน้ำครับ
อือฮึ
อันนี้ไม่ตัดตรงเลยครับออกจาก กรุงเทพมาที่บ้านไผ่จากบ้านไผ่ไปมุกดาหารจากมุกดาหารไปที่ข้ามไปที่ลาวครับที่เมืองอะไรฮะที่ละครเพลงที่บ้านนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ข้ามไปที่ดานังเลยครับผม
อืม
แต่ว่ามันก็มีปัญหานิดนึงนะ
มุก ที่มุกดาหารเนี่ยจะไปสะหวันนะเขตนะครับ
ตัวนี้คือที่ปากแซที่บาลาน
อันนี้ครับอันนี้จะไปสาละวัน
มา ถ้าเผื่อไปอย่างนี้ก็แสดงว่ามาที่นี่อุบลนี่ก็ได้
นะครับ จะสั้นกว่า
สั้นกว่านะครับมาที่อุบลแล้วก็ไปที่นาตาลแล้วก็ข้ามไปที่ละครเพลงสปป.ลาวแล้วก็ไปที่ดานังได้
ครับสั้นกว่า ครับ
แต่มันก็จะมีปัญหานิดหนึ่งทีนี้ครับ เพราะว่า
ไม่มีด่านสากลนะ
โนเพราะว่าตัวการขนส่งรถมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ของเรานี่คือขับวิ่งทางซ้าย
อือฮึ
พลขับอยู่ขวามือครับแต่ว่าเวียดนามนี่คือเขาวิ่งทางขวาพลขับเขาอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ครับ ทั้งลาวและเวียดนามนะครับ
ครับนี่คือปัญหาที่
อันนี้เขาจะออกแบบสะพานอยู่นะครับพอข้ามไปฝั่งลาวมันจะคว่ำเลนทีนี้
ทีนี้มันจะมีปัญหาเพราะว่า
นะครับจะคว่ำเลนนะครับ
ลาวนี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับผมเพราะว่าลาวนี่เขาอนุโลมให้
ครับ
รถขับพวงมาลัยขวานี่วิ่งได้แต่ว่าเวียดนามนี่เขาไม่ยอมต้องขับพวงมาลัยซ้ายอย่างเดียวครับ
อือฮึ ครับรู้สึกว่าจะยอมแล้วนะเรื่องนี้นะครับ
นี่คือปัญหา ก็เจอปัญหาคือตอนนี้ก็พยายามเจรจาว่าถ้าเป็นอย่างนี้การค้าขายยาก
สะดุดแน่นอนครับ
แล้วก็รวมทั้งถนนนะครับความมาตรฐานของการก่อสร้างถนนของ3ประเทศนี้ยังไม่เท่ากันครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งแล้วก็รวมทั้งการที่ คลังเก็บสินค้านะครับมันจะต้องมีระบบของการตรวจสอบคือถ้าเผื่อผ่านด่านแล้วนี่มีเครื่องสแกนปั๊บมีข้อมูลจากต้นทางไปนี่คือผ่านเครื่องสแกนแล้วต้องไม่ใช่ว่าขนถ่ายสินค้าออกมาแล้วมาตรวจตรวจแล้วก็เก็บใส่คลังแล้วก็ขึ้นรถอันนี้คือจะเสียเวลามากครับ
อืมใช่
ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าเผื่อทำได้นะครับก็จะทำการค้าระหว่างสองประเทศมีประสิทธิภาพและก็เป็นการลดต้นทุนขนส่งตลอดจนการเพิ่มโครงข่ายนะครับของการขนส่งไปท่าเรือดานังประเทศเวียดนามและก็ประเทศจีนอีกต่างหากด้วยขณะเดียวกันการเดินทางระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับแขวงสาละวันจะเป็นการประหยัดเวลาและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมากยิ่งขึ้น ทีนี้ก็จะให้ดูนะครับดู ตรง รูปแบบของเขานิดหนึ่งนะฮะนี่ความสวยงามครับ
ครับ อา
ความสวยงามของเขาโอ้ยครับเขาจะเปลี่ยนเลนนะครับเปลี่ยนเลนจากขับขวาไปซ้าย
อลังการครับต้องเปลี่ยนเลนพอข้ามไปลาวก็จะเปลี่ยนเลน
นี่เขามีการออกแบบอย่างดีนะฮะออกแบบอย่างดีเลยครับผม
ครับ
ปัจจุบันนี้ครับสะพานมิตรภาพไทยลาวนี้ทั้งหมดมี อยู่แล้ว4แห่งนะครับ
ครับ
แห่งแรกก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาว1ก็คือหนองคายเวียงจันทร์และก็2สะพานมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารสวรรณเขต3สะพานมิตรภาพไทยลาวนครพนมคำม่วนและก็4ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวเชียงของกับห้วยทรายครับ
อืม
ทีนี้ก็จะมีแห่งที่5ที่บึงกาฬแห่งที่ 6 ที่
ที่ 6 อุบล
อุบลราชธานีเราที่อำเภอนาตาลนะครับ
นาตาล
ก็จะทำให้มิตรภาพของสองประเทศนี้ครับงดงามเจริญงอกงามต่อไปอนาคตสะพานข้ามน้ำโขงก็จะไม่หยุดเพียงแค่แห่งที่6ครับก็คงจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อือฮึ
เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของสองฝั่ง นะครับ เพื่อนบ้านคือมันเราไม่ใช่คำว่าพี่น้องนะครับเราคำว่าเพื่อนบ้านไทยลาว
ครับ ประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับ
นะเพื่อนบ้านกันนะครับแล้วก็ความสวยงามโอ้ออกแบบได้สวยงามมากครับเป็นสะพานโค้งมูลค่าการก่อสร้างก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะฮะเพียงแค่
ครับ
4,270 ล้านบาทเองครับผมความยาวก็
4,000 กว่าล้านเอง
1,607 เมตรนะครับ
เกือบ 2 กิโล
นะฮะเกือบ2กิโลครับ แล้วก็มีงานลาดจากตัวสะพานลงมาที่ถนนด้วยนะครับ
อืมครับ
นี่ก็เป็นทางด้านสปป.ลาวนะครับเดี๋ยวไปดูนิดหนึ่ง โอ้ ครับอ่ะนี่ก็คือส่วนที่เป็นข่าวดีนะฮะ
ครับ
ก่อสร้างถ้าเผื่อเกิดก่อสร้างปลายปี 65 นะครับแล้วเสร็จประมาณปี 68 ครับ
68
ไม่ใช่ว่าคิดชาตินี้แล้วไปทำชาติหน้าไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นยุคเก่าแล้วยุคใหม่นี้ต้อง
ครับนะไม่ได้นะครับ
คิดไวทำไวนะครับ
สร้างเสร็จอาจารย์นพพรต้องไปใช้งานก่อน
ครับต้องพารถ ต้องไปทัวร์ก่อนนะว่าเขาจะยอมไหมนะฮะถ้าเผื่อ
อืม
<laughs>
<laughs>
ผมละเสียวนะครับขับรถทางด้านเพื่อนบ้านเนี่ยฮะ
น่าห่วงครับน่าห่วงผมยังไม่กล้าขับเลยครับ
กฎหมายบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะฮะ
ครับใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อท่านจะไปจริงๆนะฮะไม่ว่าจะขับพวงมาลัยซ้ายหรือขวาครับแต่ว่ายางนี่คือยังใส่สี่ล้อเหมือนเดิมครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าฝั่งไทยขับเพียงแค่3ล้อแล้วไปฝั่งนู้นขับ4ล้อไม่ใช่ครับ <laughs> นะครับยางรถยนต์ยังมี4ล้อเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
ทั้งพวงมาลัยขวาและพวงมาลัยซ้ายครับเพราะฉะนั้นยางรถยนต์นี้เป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางนะครับท่านต้องมีการตรวจสภาพโดยเฉพาะหน้าฝนนะต้องตรวจสภาพความพร้อมดอกยางหมดแล้วหรือยังความสามารถในการรีดน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อเปลี่ยนเอายางที่ดีที่สุดนะครับใส่ล้อคู่หลังครับเพราะว่ารถส่วนใหญ่ของอุบลเรานี่ของเมืองไทยเราเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าเพราะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับไปได้เลยนะครับท่านซื้อในราคาเงินสดนะแต่ว่าผ่อนได้นานถึง10เดือนไม่พอเขายังมีการ เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยทั้งรมดำและก็ไม่รมดำหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคาท่านสามารถที่จะเลือกได้ ล้อแม็กล้ออัลลอยนี่คือสวยงามนะแต่ว่าพูดถึงความคงทนนี่ล้อเหล็กนี่คงทนกว่าครับสังเกตว่ารถออฟโรดส่วนใหญ่นี่เขาจะใช้ล้อเหล็กนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่ารถที่วิ่ง on road นี่เขาจะใช้ล้อแม็กล้ออัลลอยเพราะสวยงามครับ
ครับ ล้อแฟชั่น
ครับและก็รวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำไปที่นี่ถาวรยางยนต์คุณกัญญาก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ
ครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณผู้ฟังมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับแนะนำน้ำมันเหลืองตาต้นโพนะครับของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับจะซื้อเป็นของฝากของต้อนนะครับดีทีเดียวนะครับเหยาะใส่มือใส่ผ้าเช็ดหน้าสูดดมแล้วคุณจะโล่งทันทีนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐร้านเรืองทวี5แยกวารินนะครับหรือจะสั่งจำหน่ายไปได้นะครับหรือสั่งไปจำหน่ายก็โทรศัพท์มาที่เรานะครับ090-370-1013และก็081-790-8442นะครับน้ำมันเหลืองตาต้นโพของแท้จากจังหวัดตราดต้องทีมงานคลีนเรดิโอครับ
ส่วน ECA ก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่อง เขาจะไปผสมกับน้ำมันเครื่องแล้วก็จะไปเคลือบโลหะทุกชิ้นส่วนในรถของคุณนะครับเป็นฟิล์มบางๆครับแล้วก็จะทำให้ลดการกระแทกลดการสึกหรอเครื่องเรือนเรียบเสียงเงียบและก็สตาร์ทติดง่ายอัตราการเร่งแซงดีขึ้นและก็ช่วยทำให้เราประหยัดน้ำมันครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาส่งไปขายทั่วโลกเลยนะครับเป็นสินค้าไทยคุณภาพส่งออก คือเขาส่งออกนี่ใช้อีกชื่อหนึ่งนะแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันเมืองไทยเราใช้คำว่า
อืม
Easy ถ้าเผื่อเป็นอยู่ต่างประเทศเขาเรียกว่า Jet Turbo X ครับผมเป็นยี่ห้อเดียวกันจากโรงงานเดียวกันที่สมุทรปราการครับตอนนี้ส่งไปขายที่ตะวันออกกลางไปที่ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับเวียดนามกัมพูชาและก็พม่าตอนนี้ครับเป็นที่ ชื่นชอบมากทีเดียวนะครับนี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับท่านสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นในส่วนของอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินส.สักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองแล้วก็อุบลสวิตถนนคลังอาวุธแล้วก็ CVN ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็ร้านรุทวี5แยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษสามารถใช้ได้ทั้งรถเก่ามือ2รถมือ2หรือว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับรถที่ใช้แก๊สรถที่ใช้น้ำมันเบนซินหรือว่าดีเซลท่านสามารถที่จะเลือกเติมได้ครับมั่นใจได้เลยครับผมเองรถทุกคันของผมก็ใช้ Easy ครับ
ครับ
นะฮะเป็นอย่างนี้ครับ เราเหลือเวลาอีกประมาณ2นาทีนะครับ
1นาทีครับ <chuckles>
1นาทีนะครับ ก็คงจะพูดถึงในส่วนของทางด้านการที่เราไป มีโอกาสได้นำเสนอผลงานกับท่านผู้ว่าวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีท่านผู้ว่าเองก็มีความตั้งใจที่จะรับฟังการนำเสนอนะครับแล้วก็ทางด้านถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนชาวอุบลเรานะ
ครับ อืม ใช่ๆ ใช่ๆนะครับทุกคนมีส่วนร่วมนะครับคุณผู้ฟังที่ไปแสดงความคิดเห็นวันนั้นนะครับถูกถ่ายทอดไปแล้วนะครับโดยทางนักวิชาการนะครับทั้งม.อุบลและก็ม.ราชภัฏนะครับสรุปประเด็นต่างๆนะครับทุกประเด็นนะครับสามารถ
ครับ
ทุกประเด็นที่คุณผู้ฟังนะครับเสนอเข้ามาก็จะกรุ๊ปเป็นประเด็นเดียวกันแล้วก็ได้นำเสนอผ่านจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนนะครับยังแซวกันนะว่าไม่ใช่น้ำท่วมตลอดไปนะครับ <chuckles>
ครับ แล้วก็ต้องดูว่าท่านผู้ว่าจะดำเนินการตอนอย่างไรต่อไปแต่ว่าท่านเองก็พูดบอกว่าถ้าเผื่อเป็นการตั้งกรรมการตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาจริงๆไม่ใช่ว่าตั้งเพื่อให้ตามข้อเสนอนะครับผม
ครับ อืม
ตอนนี้เวลาก็น่าที่จะหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ผมนพพร พันเพลงครับ
ชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับลาคุณฟังก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน